ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำวิธีการ ดูรายงานนะครับของโปรแกรม Acountbookbank นะครับ แล้วก็ ตัวหนึ่งก็จะเป็นการแนะนำการใช้ Token Line นะครับ คือการส่งข้อความทาง Line นะครับ กรณีเวลาเราบันทึกรายรับรายจ่าย ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนว่ามีการบันทึกรับบันทึกจ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นข้อความนะครับ สำหรับรายงานนะครับ ผมดูตัวนี้นะครับ การเรียกดูรายงานนะครับ ตัวนี้มีการเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะครับ สิ่งแรกเราก็กรองวันที่ก่อนนะครับ ก็จะดูจากวันที่ไหนนะครับ ถึงวันที่ไหนนะครับ แล้วก็กดปุ่มแสดงรายงานนะครับ ก็จะมีรายงานให้เลือก หลายตัวนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัว รายงานเนี่ยครับผมรายงานรายรับรายจ่ายประจำสมุดบัญชีนะครับ ตัวนี้มันจะมี สองสมุดบัญชีนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเรามาดูในส่วนของ การสร้างหน้าร้านก่อนนะครับ คือในรายงานคือตอนนี้มันมีอยู่แค่1หน้าร้าน นะครับ ก็คือเรามีแค่ คือเรามีการบันทึกให้แค่1บริษัท นะครับ แต่ผมจะเพิ่มเข้ามา เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ก็เรามาแท็บนี้นะครับ จัดการหน้าร้านตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามีแค่1หน้าร้านนะครับ1หน้าร้าน และ1หน้าร้านเนี่ยก็จะมีสมุดบัญชีอยู่แล้ว2เล่มนะครับ ยอดก็จะยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มมาอีก1หน้าร้านนะครับ ก็เรามา สร้างรหัสนะครับ ผมจะลงเป็นชื่อหน้าร้าน2นะครับ ที่อยู่นะครับ ที่อยู่2ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับ แท็ก ID ก็ใส่เข้าไปนะครับ กดเพิ่มนะครับ ก็จะได้หน้าร้าน2มาแล้ว นะครับ ทีนี้หน้าร้านที่2เนี่ยมันยังไม่มีสมุดบัญชีสักเล่มนะครับเราก็ มาสร้างสมุดบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มขมดนะครับ ทีนี้สมุดบัญชี2เล่มเนี่ยเป็นของหน้าร้าน1เราจะสร้างสมุดบัญชี ของหน้าร้าน2นะครับ กด reset นะครับเราก็ไป ดึงไอตัวรหัสหน้าร้าน2เนี่ย เข้ามาผูกไปกับตัวนี้ก่อนนะครับทีนี้เราก็สร้างชื่อสมุดบัญชีนะครับ สมุดบัญชีเนี้ย ผมจะลงว่าเป็นรหัส ของหน้าร้าน2นะครับบัญชีเล่มที่1นะครับ เอาเป็น สมุดบัญชีนะครับ สมุดบัญชี เล่มที่1แล้วกันครับ เล่มที่2นะครับ เล่มที่2นี่ก็ ของ หน้าร้าน2นะครับ ของเล่มที่2อันนี้เล่มที่2แล้วกันนะครับทีนี้ เพิ่มนะครับ อันนี้ลาย ในเรื่องของ อันนี้ผมลงไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกันหน้าร้านที่1สมุดบัญชีที่1ครับ ครับ อันนี้หน้าร้านที่1นะครับสมุดบัญชีที่2นะครับ จะได้ไม่งง ทีนี้ เรามาดูไอ้ตรงรายงานดีกว่านะครับ แถบรายงานตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแสดงรายงานตัวนี้ใหม่ ตัวนี้เอาทั้งหมดนะครับอันนี้เลือกเป็นทั้งหมด เนี่ยมันก็จะเป็น หน้าตามาประมาณนี้นะครับก็คือมันจะบอกในเรื่องของ ชื่อหน้าร้านนะครับ หน้าร้านที่1หน้าร้านที่2นะครับ ตัวนี้เราจะเรียงตามชื่อหน้าร้านนะครับหรือชื่อบริษัท นะครับกขคงอะไรประมาณนี้ นะครับ และทีนี้ใต้ลงมาจาก หน้าร้านก็จะเป็นสูตรบัญชีนะครับบัญชีเล่มไหนนะครับก็จะเรียงตามชื่อเหมือนกันนะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่รายงานที่เพิ่มขึ้นมา ทีนี้เรามาดู ยอดในการบันทึกนะครับกรณีที่เราบันทึก เราจะบันทึกสมมติว่าบันทึกของวันที่1นะครับ ผมจะบันทึกรายรับนะครับ เราก็ มาเลือก หน้าร้านนะครับ ผมจะบันทึกของหน้าร้านแรกนะครับ แล้วก็ สมุดบัญชีที่จะบันทึกเป็นสมุดบัญชีที่1นะครับแล้วก็รหัสลูกค้า ครับมาทดสอบครับ เรื่องนี้ กลุ่มหรือประเภทนะครับ ผมจะลง ประเภทที่1นะครับ รายการ รับนะครับ ทดสอบนะครับตัวนี้ ทีนี้ผมจะลอง เอาแค่หนึ่งรายการก่อนนะครับผม แล้วก็บันทึก ทีนี้ เราบันทึกตรงหน้าร้านหนึ่งนะฮะนี้เราจะบันทึกของหน้าร้านที่2หน้าร้านที่2ก็เลือกหน้าร้าน2แล้วทีนี้เราก็มาเลือกสมุดบัญชี เอาเล่มที่1นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือก เอาทดสอบกัน อันนี้เอาเหมือนกันนะครับ บันทึก เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูรายงาน ตัวนี้นะครับรายงานตรงนี้นะครับ มาดูรายงาน ตัวล่างสุดนะครับที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ สังเกตยอดนะครับ ก็คือมันจะแยกหน้าร้านให้เราว่า สมมุติบัญชีของเล่มไหนอยู่หน้าร้านไหน นะครับอย่างเช่นสมุดบัญชีของหน้าร้านที่2เนี่ยตัวบนนี่นะครับ ก็จะมีการบันทึกเข้าไปแล้วว่าสมุดบัญชีเล่มที่1เนี่ยบันทึกเข้าไปแล้ว 10,000 นะครับคงเหลือ นะครับ แล้วก็ยอดรวมของสมุดบัญชียอดรวมของหน้าร้านที่2ก็จะมียอดรับ ยอดจ่ายเป็น0นะครับยอดคงเหลือ นะครับ มันก็จะแยกเป็นหน้าร้านไป และภายใต้หน้าร้านก็จะมีสมุดบัญชีกี่เล่มมันก็จะแยกย่อยลงมาให้นะครับ และสุดท้ายข้างล่างสุดก็จะเป็นในส่วนของยอดรวมทั้งหมดทุกๆหน้าร้าน หรือว่าทุกๆบริษัทที่เรา จัดทำอยู่นะครับ ส่วนหัวบิลข้างบนเนี่ยมันจะบอก เป็นยอดรวมทั้งหมดนะครับสมมติว่าถ้าเราจะกรอง เอาเฉพาะหน้าร้าน หน้าร้านที่1หน้าร้านนี้หน้าร้านที่2ก็ได้ครับ ทีนี้เราก็มาเลือกสมุดบัญชี ถ้าเราเอาทั้งหมดมันก็จะมาทั้งหมด นะครับมันก็จะมีสมุดบัญชีทั้งหมด นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของ การส่งข้อความนะครับ ส่งข้อความเราก็ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ข้อความเนี่ยข้อความทางไลน์ก็คือมันจะส่งกรณีที่เรามีการบันทึกรับหรือว่าบันทึกจ่ายบันทึกรายรับบันทึกรายจ่ายนี่แหละมันก็จะมี ข้อความส่งมาที่ไลน์ แต่การส่งข้อความนั้นมันจะส่งผ่าน โทเก้นไลน์ก็คือต้องมีรหัสโทเก้นไลน์ นะครับโดยเราเอารหัสนั้นเข้ามา บันทึกไว้ในหน้าสมุดบัญชีนะครับเราเข้าไปหน้านี้นะครับ แท็บนี้นะครับ แล้วก็คลิก จัดการสมุดบัญชีนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกสมุดบัญชีที่เราต้องการที่จะเอารหัสโทเก้นไลน์นั้นมาใส่เราคลิกเลือกนะครับ สมมติว่าเราจะเอา สมุดบัญชีเล่มที่2นะครับ สมุดบัญชีเล่มที่1ก็ได้สมุดบัญชีเล่มที่1นะครับ สมุดบัญชีเล่มที่1เนี่ยมันอยู่ในหน้าร้านที่2เห็นไหมฮะขวามือสุดเห็นไหมฮะ ทีนี้อยู่ในหน้าร้านที่2เราคลิกเลือกใช่ไหมครับแล้วทีนี้เราก็เอาโทเก้นไลน์ตัวนี้มาใส่ แต่เราก็ ต้องมา add ไอตัวนี้เป็นเพื่อน notify ตัวนี้เป็นเพื่อนพอ add เป็นเพื่อนแล้วปั๊บ เราก็มาสร้างรหัสโทเก้นไลน์ นะครับ อันนี้ผมเคยล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ เคยสมัครแล้วนะครับ ผมมี สมัครได้อะไร ทีนี้เราก็ ลองมาออกโทเก้นไลน์นะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ผม คือตั้งชื่อเราตั้งชื่อเป็นตามความเข้าใจเราว่ากรณีเวลาข้อความมันส่งมาหาเราเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเนี่ยเป็นข้อความเกี่ยวกับบัญชีของเรา ผมว่าบัญชี บัญชี เอาเป็นสมุดบัญชีดีกว่าครับ เป็นสมุดบัญชีนะครับ ทีนี้ เราก็มาเลือก ลายของเรานั่นแหละครับว่า เราจะให้มันส่ง เข้า ลายไหนนะครับแต่ถ้าเราสร้างกรุ๊ปไปแล้วนะครับ สร้างกรุ๊ปไว้นะครับมันก็จะส่งเข้ากรุ๊ปแต่อันนี้ผมไม่ส่งเข้ากรุ๊ปนะครับผมไม่ได้สร้างกลุ่มไว้นะครับ ส่งเข้ามาเดียวๆเลยเป็นของตัวนี้นะครับ ไม่อยู่ในกลุ่มอะไรนะครับทีนี้แล้วทีนี้เราก็กดออกโทเก้นไลน์มันก็จะได้รหัสโทเก้นไลน์ออกมา แล้วก็กดคัดลอกนะครับ พอกดคัดลอกเสร็จนะครับ เราพับหน้านี้ไปก่อน ทีนี้เราเอารหัสมาวางไว้ตรงนี้ นะครับ นี้เราก็จะได้รหัสโทเก้นไลน์แล้ว นะครับผม ทีนี้เราก็กดแก้ไขตัวนี้เพื่อที่จะเซฟ รหัสตัวนี้ไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปลอง บันทึกดูนะครับขออนุญาตปิดหน้านี้ไว้นะครับ ผมจะบันทึกนะครับ บันทึกเป็นรายรับก็ได้นะครับอันนี้รายจ่ายนะครับถ้ารายจ่ายเนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆเนี่ยถ้ารายรับก็กดรายรับ เราก็มาเลือกหน้าร้านนะครับ ผมบันทึก ไว้ที่หน้าร้านที่2นะครับ Token Line แล้วก็ของสมุดบัญชีเล่มที่1นะครับ แล้วก็ลูกค้าทดสอบนะครับทีนี้เราก็เลือก ผมลองไว้ ทีนี้ เราลองกดบันทึกดูนะครับ นะครับก็จะมีข้อความส่งมาลักษณะประมาณนี้นะครับ นะครับ คือข้อความมันก็จะเป็น ชื่อที่เราสร้างขึ้นมาสู่บัญชี แล้วก็ผู้ส่งเนี่ยก็จะเป็นชื่อที่คนที่ล็อกอินเข้าใช้งานโปรแกรมตัวนี้นะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะของการบันทึก เกี่ยวกับการบันทึกรายรับนะครับ แล้วก็ชื่อสมุดบัญชีในการบันทึกนะครับแล้วก็ยอดเงินที่บันทึกนะครับ อันนี้ผู้รับเงินผู้จ่ายเงินถ้าเราลงก็จะมีชื่อมาด้วยนะครับแล้วก็มันก็จะบอกว่ายอดเงินคงเหลือที่หลังจากที่บันทึกแล้วนะ เป็นยอดเงินเท่าไหร่ปัจจุบันนี้นะครับ ครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ message บอกนะครับ ก็จะเหมาะกับ สำหรับ เจ้าของบริษัทที่ต้องการให้พนักงานบันทึก รายรับรายจ่ายแล้วก็แจ้งเตือนนะครับผม เงินเข้าเงินออกในบัญชีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม เรามาดูรายงาน อันนี้ก็จะเป็นรายงานเฉพาะ ของหน้าร้านที่2นะครับสมุดบัญชีที่1นะครับผม บันทึกเข้าไป 20,000 นะครับจ่ายไม่มีนะครับผม รายงานอื่นก็มีครับก็สามารถที่จะคลิกเลือกดูได้ครับผม คลิกเลือกดูตัวนี้นะครับ ครับรายงานอื่นก็จะมี เราย้อนวันอย่าลืมวันที่นะครับถ้ากรองข้อมูลมาไม่เจอก็จะเกี่ยวข้องกับวันที่เพราะว่ารายงานทุกหน้านะครับจะเกี่ยวข้องกับวันที่นะครับ ยกเว้น รายงานสมุดบัญชีนะครับส่วนอื่นหมดเนี่ย เราต้องมีการเลือกวันที่ด้วยนะครับอย่างเช่นว่า ตะกี้เนี่ยผมเคยบันทึกวันที่1กับวันที่2เราก็ต้องย้อนจากวันที่1นะครับ ถึงวันที่ปัจจุบัน นะครับ แล้วก็มาดูรายงานรับ ทีนี้เราก็ไม่เลือกหน้าร้านนะครับ เอาสมุดบัญชีทั้งหมดนะครับกดใส่ นะครับ ก็จะมีนะครับผม ก็จะมีรายรับเข้ามา20,000นะครับ รายจ่ายยังไม่มีนะครับผม ดูเป็นรายวันก็ได้ครับรายวันตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็มาเลือกสมุดบัญชีเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมด นะครับก็จะบอกเลยว่า วันไหนมีการบันทึกรายรับไปแล้วบ้าง ครับแล้วก็วันไหนยังไม่ได้บันทึก นะครับ อันนี้คือเราสร้างใหม่ก็จะเป็น มันจะบอกว่าสร้างใหม่อย่างเงี้ยนะครับผม สร้างใหม่ยอดจะเป็นศูนย์อยู่แล้วครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับการใช้งานโปรแกรมนะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปทดลองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมและติดตามนะครับผมครับ